สวัสดีครับผม ไวพจน์ ชาแนล กรีดยางสวนป่า600ครับผม คืนนี่ เช้านี่มา หนาวเย็นครับ ลมหนาว ลมหนาวพัดมารอบใหม่ คิดว่ายางต้องออกนะครับ มันก็จริงดังคาดไว้แหละครับ ถือว่าโอเคครับยาง หลังจากที่มันบ่ออกปานใดมากะ โอ้ นี่จกครับ จกออกครับ ออกดีอยู่ครับ ถือว่าเกือบปกติดีๆ เลยแหละครับเนี่ย มันเย็น มันหนาว ลมหนาวมากนะครับ ดู เกือบครึ่งนะครับ เกือบครึ่งโป๊ะ ลมหนาวพัดมา เย็น แต่ว่าตอนนี้ 11 โมง ฮ้อนครับ <laughs> ความหนาวความเย็นเมื่อคืนจักไปไสเบิด ต้นใหญ่ก็สมควรนะครับ เกือบครึ่งนะครับ นิดหน่อย หน้าน้อยก็บ่ปานใด หาได้อยู่บ่ปานใด ต้นปานกลางก็ได้ครับ ต้นมันตึงสมควรออกมันก็ได้หลายครับ <coughs> ครึ่ง ได้อยู่ สมที่มันหนาวเย็นอยู่ แต่ว่าตอนนี้ร้อน ยามเว็นมันฮ้อน เอาคืนพัดหนาว อากาศบัดไปบัดมาน่ะ หนาวรอบนี้ วิดหนาวจักว่าสิบ่ออกก็บ่จัก ออกครับ เกือบครึ่งเลย สรุปเลยว่าออกครับ แถวนี้คือกัน แถวนี้ก็ ต้นน้อยก็ได้หน่อยนี่ ต้นนี้มันหนาตาย หนามันตาย เปลี่ยนหนาใหม่ ก็บ่อยากปานใดนะครับต้นนี้ ได้อยู่ครับ เช้านี้ได้อยู่ เกือบครึ่งครับตัวนี้ ทับหนาเลย ก็ประมาณนี้ครับผม ฝากช่องนะครับ ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไวพจน์ ชาแนล ให้ด้วยครับเด้อ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ